สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ มาชวนคุยกัน เป็นแหล่งข้อมูลที่ต้องบอกว่าสั้นมากนะครับ แค่บทสนทนาไม่กี่ประโยคเอง มาจาก teaser ของโปรเจกต์หนึ่ง ชื่อว่า Colony ที่ปล่อยในช่อง Major Group แต่ในความสั้นของมันเนี่ยเอ่อมันอัดแน่นไปด้วยไอเดียที่แบบใหญ่มาก จนเราอดไม่ได้จริง ๆ ที่จะต้องเอามาคุยกัน มาคลี่ดูกันทีละชั้นเลย
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับเขาโยนกล่องปริศนาเล็กๆ มาให้นะคะ แต่พอเราลองเปิดดูข้างในเนี่ย โห กลับกลายเป็นจักรวาลที่มันกว้างใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการไขปริศนากล่องนั่นแหละครับ เราจะมาสำรวจกันว่า บทสนทนาแค่หยิบมือเนี่ย มันซ่อนความหมายอะไรไว้บ้าง ซ่อนแก่นเรื่อง แล้วก็คำถามอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวมันเอง เพื่อให้เห็นภาพตรงกันนะครับ ผมจะขออ่านบทสนทนาที่เป็นหัวใจของเรื่องในวันนี้ให้ฟังชัดๆอีกครั้ง ตอนแรกเดินสี่ขา แล้วก็มาเดินสองขา นี่มันตัวอะไรกันกำลังตามพวกเรามาอยู่เหรอ เหมือนมันกำลังวิวัฒนาการเลย มันกำลังจะทำให้มนุษย์ก้าวกระโดดไปอีกขั้น เขา
อืม แค่ฟังก็รู้สึกแล้วนะคะว่ามันไม่ธรรมดาเลย มันเริ่มจากจุดที่แบบเราคุ้นเคยมากๆ แล้วก็ค่อยๆ ดึงเราไปสู่ดินแดนที่เราไม่รู้จักเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่ประโยคแรกสุด ตอนแรกเดินสี่ขาแล้วก็มาเดินสองขา พอได้ยินประโยคนี้ปุ๊บนะ ภาพแรกที่ลอยเข้ามาในหัวผมเลยคือ คือภาพลายเส้นวิวัฒนาการของมนุษย์ที่เราเห็นกันบ่อยๆในหนังสือเรียนนะครับ จากลิงที่ค่อยๆ ยืดตัวขึ้นมาเป็นคน มันเป็นการเปิดเรื่องที่ทรงพลังมากเลยนะ
ทรงพลังมากค่ะ เพราะมันใช้ภาพจำสากลที่ทุกคนเข้าใจได้ทันทีเลย ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเลยคำว่าสี่ขามาสองขา มันเหมือนเป็นโค้ดลับที่บอกเราว่า เรื่องนี้สเกลใหญ่ระดับประวัติศาสตร์เผ่าพันธุ์มนุษย์นะ เป็นการปูพรมให้เรารู้เลยว่า เรากำลังจะคุยกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แล้วค่ะ
แต่มันก็มีความฉลาดซ้อนอยู่นะครับ เพราะมันกำกวมมาก คือเราไม่รู้เลยว่าคนที่พูดประโยคเนี้ยเขากำลังเล่านิทานเรื่องบรรพบุรุษของเราในอดีต หรือว่ากำลังพากย์สดสดๆสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้ากันแน่ ไอเดียที่ว่าวิวัฒนาการที่เคยเห็นแต่ในหนังสือเรียน จู่ๆก็ลุกขึ้นมาเดินได้จริง ๆ นี่มัน อืม น่าขนลุกนะ
นั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยค่ะ ความคิดที่ว่าวิวัฒนาการไม่ใช่แค่แผนภาพในอดีตอีกต่อไป แต่มันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นได้แบบ real time เลย ซึ่งมันเชื่อมโยงกับแนวคิดในนิยายวิทยาศาสตร์หลาย ๆ เรื่องเลยนะ ที่เขาพูดถึง accelerated evolution หรือว่าวิวัฒนาการแบบเร่งรัดนะคะ
ใช่เลย ผมนึกถึงพวก Zerg ในเกม StarCraft หรือไม่ก็ Xenomorph ในหนังเรื่องเอเลียนเลย ที่พวกมันปรับตัวแล้วก็วิวัฒนาการได้เร็วอย่างน่ากลัว เพื่อเป้าหมายเดียวคือการอยู่รอดแล้วก็แพร่พันธุ์ มันเปลี่ยนภาพของวิวัฒนาการจากการเติบโตที่แบบสวยงาม ให้กลายเป็นการคุกคามไปเลยทันที
พาเราไปถึงจุดนั้นทันทีเลยในประโยคต่อมา
ใช่ครับ บรรยากาศเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากการเล่าเรื่องสเกลใหญ่ ๆ ในอดีต มันตัดฉับมาเป็นความกลัวที่เกิดขึ้นตรงหน้าเดี๋ยวนี้เลย นี่มันตัวอะไรกันกำลังตามพวกเรามาอยู่เหรอ ความรู้สึกเหมือนเรากำลังดูสารคดีสัตว์โลกอยู่ดีๆ และจู่ๆสัตว์ตัวนั้นก็หันมามองกล้องแล้วก็กระโจนใส่เราเลย
การเปลี่ยนโทนตรงนี้ยอดเยี่ยมมากค่ะ การเลือกใช้คำว่ากำลังตามพวกเรา มันสร้างความรู้สึกของการเป็นผู้ถูกล่าได้ทันทีเลย มันไม่ใช่การเดินสวนกันโดยบังเอิญนะ แต่มันมีเจตนาบางอย่างอยู่เบื้องหลัง แล้วคำถามที่ว่านี่มันตัวอะไรกัน ก็ยิ่งตอกย้ำความแปลกแยก ไม่ใช่สัตว์ที่เรารู้จัก ไม่ใช่อะไรที่อยู่ในสารบบของเราเลย มันคือสิ่งอื่นโดยสมบูรณ์
ที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมนะ คือประโยคที่ว่าเหมือนมันกำลังวิวัฒนาการเลย มันคือการยืนยันว่าไอเดียที่เราคุยกันเมื่อกี้มันคือเรื่องจริง วิวัฒนาการที่เคยใช้เวลาเป็นล้านปี ตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา แล้วมันก็กำลังไล่ตามเรามาด้วย ความรู้สึกเหมือน เราไม่ได้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารอีกต่อไปแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่ไม่มั่นคงมากๆเลยครับ
มันคือการสั่นคลอนสถานะความเป็นเจ้าโลกของมนุษย์เลยล่ะค่ะ ตลอดประวัติศาสตร์เรามองตัวเองว่าเป็นผลผลิตขั้นสูงสุดของวิวัฒนาการบนดาวดวงนี้ แต่บทสนทนานี้กำลังบอกเราว่า อาจจะไม่ใช่แล้วนะ มีผู้เล่นคนใหม่กำลังลงสนาม และพวกเขาวิ่งเร็วกว่าคุณคิด มันไปแตะความกลัวพื้นฐานของมนุษย์เลยค่ะ คือความกลัวที่จะถูกแทนที่
แล้วการไล่ตามนี้มันก็ดูเหมือนจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยนะ ซึ่งก็นำเราไปสู่ประโยคที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย มันกำลังจะทำให้มนุษย์ก้าวกระโดดไปอีกขั้น ประโยคนี้พอฟังแล้ว เอ่อ ความรู้สึกแรกของผมคือ มันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆเนี่ยมันฟังดูเหมือนการบังคับ เหมือนเรากำลังจะถูกผลักให้ต้องกระโดดไปไหนก็ไม่รู้อะ
น่าสนใจนะ ที่ความรู้สึกแรกคือความกลัว เพราะประโยคนี้มันถูกออกแบบมาให้กำกวมอย่างถึงที่สุดเลยค่ะคำว่าก้าวกระโดดไปอีกขั้นในโลกไซไฟเนี่ย มันตีความได้สองทางเลย ทางหนึ่งคือยูโทเปีย คือการที่มนุษย์ก้าวข้ามขีดจำกัดทางชีวภาพของตัวเอง อาจจะกลายเป็นอมตะมีพลังจิตหรือเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ มันคือความฝันของลัทธิพ้นมนุษย์หรือ transhumanism เลยนะ
ฟังดูดีเกินจริงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และนั่นคืออีกด้านหนึ่งของเหรียญ เพราะบ่อยครั้งที่การก้าวกระโดดที่ว่ามันต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงลิ่ว อาจจะต้องสูญเสียความเป็นมนุษย์ที่เคยมีสูญเสียเจตจำนงเสรี หรือกระทั่งการที่เผ่าพันธุ์มนุษย์แบบเดิม ต้องสูญสลายไปเพื่อเปิดทางให้มนุษย์เวอร์ชั่นใหม่ มันคือคำถามคลาสสิกเลยว่า การพัฒนาไปข้างหน้ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่ต้องเสียไปหรือเปล่า
แล้วที่สำคัญคือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันที่จะมาทำให้เราก้าวกระโดดคืออะไร มันคือสิ่งมีชีวิตที่ตามมาเหรอ หรือเป็นเทคโนโลยี หรือเป็นพลังงานบางอย่าง การที่เราไม่รู้ว่าใครหรืออะไรกำลังจะมาเปลี่ยนเราเนี่ยแหละ ที่น่ากลัวที่สุด
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการสูญเสียอำนาจในการควบคุมชะตากรรมของเผ่าพันธุ์ตัวเองไปโดยสิ้นเชิง ประโยคนี้มันเชื่อมจักรวาลของสิ่งมีชีวิตอื่นเข้ากับอนาคตของมนุษยชาติอย่างสมบูรณ์เลยทำให้เกิดคำถามใหญ่ตามมาว่า เรากำลังจะถูกพวกมันหลอมรวม หรือว่าเรากำลังจะถูกพวกมันกลืนกินกันแน่ ซึ่งความตึงเครียดที่เกิดจากความไม่รู้นี่แหละ คือสิ่งที่ทีเซอร์นี้สร้างขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยม
มันทิ้งให้เราลอยเคว้งอยู่ท่ามกลางความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้น แล้วก็น่าสยดสยองในเวลาเดียวกัน แล้วพอเรากำลังคิดว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์หรือปรากฏการณ์บางอย่างอยู่ เขาก็โยนระเบิดลูกสุดท้ายลงมา
ลูกที่พลิกเกมทั้งหมดเลยค่ะ
ด้วยคำสั้นๆคำเดียว เขาหรือ he ในภาษาอังกฤษที่โผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย คือตลอดบทสนทนาเราได้ยินแต่คำว่ามัน พวกเขา ซึ่งมันคำที่ใช้เรียกสิ่งไม่มีชีวิต หรือกลุ่มก้อนที่ไม่เฉพาะเจาะจง แต่อยู่ดีๆ ก็กลายเป็นเขาที่เป็นคำระบุถึงบุคคลชัดเจน แถมยังใช้เป็นภาษาอังกฤษอีกต่างหาก มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ครับ
จุดเนี้ยคือจุดที่ลึกลับที่สุด แล้วก็เปิดช่องให้ตีความได้กว้างที่สุดเลยค่ะ การเปลี่ยนจากมันมาเป็นเขาเนี่ย มันยกระดับภัยคุกคาม จากสิ่งที่เป็นนามธรรมให้กลายเป็นรูปธรรมที่มีตัวตนมีเจตนารมณ์ แล้วก็อาจจะมีใบหน้าด้วยซ้ำซึ่งเขาคนนี้อาจจะเป็นใครก็ได้เลย
อย่างแรกที่ผมนึกถึงเลยนะ คือเป็นผู้นำของไอ้เผ่าพันธุ์ใหม่ที่กำลังวิวัฒนาการอยู่ เป็นเหมือนแอลฟาของพวกมัน
เป็นไปได้มากค่ะ หรืออาจจะเป็นขั้วตรงกันข้ามเลยก็ได้ เขาอาจจะเป็นมนุษย์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด เป็นเหมือนดรแฟรงเกนสไตน์ในยุคปัจจุบันที่ไปปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกมา หรืออาจจะเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก
เหมือนกับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว หรือว่าเป็นพระเจ้าไปเลย
ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันค่ะ เขาอาจจะเป็นตัวตนระดับคอสมิกที่มองว่ามนุษย์ถึงทางตันแล้ว แล้วก็กำลังจะเข้ามาจัดการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรืออีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ เขาคือมนุษย์คนแรกที่ผ่านกระบวนการก้าวกระโดดนั้นไปแล้ว เป็นผลผลิตชิ้นแรก เป็นต้นแบบของมนุษยชาติในขั้นต่อไป
โห แต่ละอย่างนี่เปิดเรื่องราวใหม่ได้อีกเป็นเรื่องๆเลย แล้วประเด็นเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษล่ะครับ ทำไมต้องเป็น he ทั้งๆที่บทสนทนาอื่นเป็นภาษาเกาหลี มันต้องมีความหมายอะไรซ่อนอยู่แน่
แน่นอนค่ะ การเลือกใช้ภาษาอังกฤษคำเดียวโดดๆแบบนี้ มันเป็นการจงใจสร้างความแตกต่างให้กับตัวตนนี้ อาจจะเป็นการบอกใบ้ว่าเขาไม่ได้มาจากที่เดียวกับคนพูด มาจากวัฒนธรรมอื่น หรืออาจจะเป็นเรื่องเชิงสัญลักษณ์มากกว่านั้นก็ได้
ๆ หมายความว่ายังไงครับ
คือ อาจจะเป็นแค่สไตล์การนำเสนอก็ได้นะ ในหนังเกาหลีหลายเรื่อง การใช้คำภาษาอังกฤษง่ายๆ ที่ทรงพลังแบบนี้ มันการเป็นสร้างสถานะที่เหนือกว่าให้ตัวละครทำให้รู้สึกอินเตอร์ มีอำนาจ หรือว่าเข้าถึงยาก มันอาจจะไม่ใช่เบาะแสเกี่ยวกับสัญชาติของเขานะคะ แต่อาจจะเป็นเบาะแสเกี่ยวกับสถานะของเขาที่อยู่เหนือคนธรรมดาทั่วไป
อ๋อ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ คือมันอาจจะไม่ใช่ปริศนาที่ซับซ้อน แต่เป็นการใช้ภาษาเพื่อสร้าง character ให้ดูทรงพลังขึ้นมาทันที ซึ่งก็ได้ผลจริง ๆ นะ มันทำให้เขาคนนี้กลายเป็นศูนย์กลางของความลึกลับทั้งหมดไปเลย
ใช่ค่ะ จากเรื่องของเผ่าพันธุ์กลายเป็นเรื่องของใครคนหนึ่งไปในทันทีเลย
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปการสำรวจของเราในวันนี้ได้ว่า จากบทสนทนาแค่ไม่กี่ประโยค เราเดินทางจากภาพจำเรื่องวิวัฒนาการในอดีต มาสู่ความระทึกขวัญของการถูกไล่ล่าโดยสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ในปัจจุบัน ไปสู่คำถามเชิงปรัชญาเกี่ยวกับอนาคตของมนุษยชาติ และปิดท้ายด้วยปริศนาของบุคคลลึกลับที่ชื่อเขา ที่เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยนอกจากสรรพนามที่ใช้เรียก
สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือความหนาแน่นของข้อมูลในแหล่งข้อมูลที่สั้นขนาดนี้เลยนะคะ ทุกประโยคมันต่อยอดกันไปข้างหน้าอย่างเป็นระบบมาก เริ่มจากขยายสเกลเรื่องให้ใหญ่ระดับชีววิทยา แล้วก็สร้างภัยคุกคามที่จับต้องได้ จากนั้นก็ผูกชะตากรรมของมนุษย์เข้ากับภัยคุกคามนั้น ก่อนจะบีบทุกอย่างให้แคบลงมาอยู่ที่ตัวบุคคลปริศนาคนเดียว มันคือการปูพรมเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างเผ่าพันธุ์อื่นที่กำลังก้าวขึ้นมา กับมนุษยชาติที่กำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยใช้คำพูดไม่ถึง ห้าสิบ คำเองค่ะ
เป็นการเขียนบทที่คมคายและมีประสิทธิภาพสูงมากในการกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเราจริง ๆ ครับ เอ่อ ก่อนจะจบกันไป ผมมีคำถามสุดท้ายที่มันผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกัน อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ
ได้เลยค่ะ ว่ามาเลย
ในบทสนทนา เขาพูดว่ามีสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการและกำลังตามพวกเรามา เราตีความกันว่ามันคือการไล่ล่าหรือการเข้ามาแทนที่ แต่จะเป็นไปได้ไหมว่า การวิวัฒนาการนั้นไม่ใช่การที่พวกมันกำลังพัฒนาเพื่อจะกลายมาเป็นมนุษย์ แต่การที่มนุษย์ต่างหากที่กำลังจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนพวกมัน
โห นั่นเป็นมุมที่พลิกกลับด้านและน่ากลัวกว่าเดิมอีกนะคะ
บางทีการที่มนุษยชาติถูกติดตาม อาจไม่ใช่การถูกไล่ล่าโดยนักล่า แต่เป็นการถูกไล่ตามโดยอนาคตของตัวเองที่เราหนีไม่พ้น และอนาคตที่ว่านั้นหน้าตาเป็นอย่างไรกันแน่